GPX คุณเคยได้ยินคำนี้กันไหมคลาสสิกไม่มีวันตายใช่เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความคลาสสิกจะยังคงอยู่กับเราเสมอเหมือนกับวันนี้ที่เราอยากชวนให้คุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนานบทใหม่กับ New Legend 150 Fi The Original Never Die โฉมใหม่สไตล์คลาสสิก กับ New l e g e n d 150 FI The Original Never Die เต็มอารมณ์ความคลาสสิกแห่งสายพันธุ์ตำนานมากยิ่งขึ้นกับการกลับมาพร้อมการอัปเกรดเทคโนโลยีและขุมพลังใหม่ที่ให้ความพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม e w Legend 150 FI มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่เทคโนโลยีแบบหัวฉีด GPFI x FI, จากแบรนด์เดลฝฟายอเมริกา ในพิกัด 150cc แบบ1สูง4จังหวะพร้อมระบบเกียร์6สปีดที่จะทำให้คุณเราใจในทุกการเดินทางอัปเกรดกันต่อกับระบบส่องสว่างทั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบ f ู l l e d ด้านหน้ามีไฟ Daytime Running Light พร้อมติดตั้งไฟฉุกเฉินมาให้สว่างชัดในทุกช่วงเวลาอัปเกรดเลือนใหม่ สู่เทคโนโลยีฟูลดิจิตอล LCD เมเตอร์ในดีไซน์คลาสสิกทรงกลมที่ผสมผสานความทันสมัยกับการออกแบบมาให้มีสีสันคมชัดพร้อมมาตรวัดบอกข้อมูลอย่างครบครันคอนโทรลง่ายในทุกเส้นทางด้วยแฮนด์บาร์ใหม่ที่ออกแบบมาให้มีองศาที่ควบคุมได้สบายในการขับขีม่มาพร้อมตุ๊กตาแฮนด์เอกลักษณ์เฉพาะตัวกับสัญ,ญลักษณ์รูปตัว L ประจำสายพันธุ์ตำนานลีเจนถังน้ำมันทรงคลาสสิกขนาด12ลิตรที่ออกแบบมาให้มีส่วนเว้าหลบเขา่าเพื่อความกระชับของท่านั่งในการขับขี่พร้อมติดตั้งโลโก้สติ๊กเกอร์แบบ TD emblem ที่บริเวณข้างถังเพิ่มอารมณ์ความพรีเมียมขึ้นอีกคันเบาะนั่งยาวทรงคลาสสิกในสัมผัสที่นั่งสบายพร้อมเสริมดีไซน์ด้วยโลโก้ลีเจนเอกลักษณ์แบบฉบับสายพันธุ์ตำนาน ท่อไอเสียดีไซน์สุดคลาสสิกทรงเมกาโฟนเพิ่มดีเทลเสริมความเท่ด้วยการออกแบบมาให้ปลายรีเวทเป็นสีอโนดิซิเวอร์อัปเกรดระบบกันสั่นสะเทือนด,ด้วยช็อกอัพหน้าแบบหัวกลับอัพไซด์ดาวและช็อกอัพหลังสปริงคู่จากแบรนด์ YSS แบบแกสกระบอก2ชั้นสามารถปรับระยะพรีโหลดได้โดยการปรับแบบเกลียวหรือที่เรียกว่าระบบเทรดเดอร์สปริงพรีโหลดเพิ่มความนุ่มนวลในทุกเส้นทางมากยิ่งขึ้น ขับเคลื่อนด้วยโซ่คุณภาพจากแบรนด์โซ่ชั้นนำสัญชาติญี่ปุ่น r k ที่ขนาด428แบบมีโอริงระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกที่ขนาดจานดิส276มิลลิเมตรให้คุณมั่นใจในทุกการขับขี่ New Legend 150 FI มีให้เลือกด้วยกันถึง3เฉดสีพิเศษได้แก่ Silver Space เฉดสีเทา Black Phoenix เฉดสีดำเงา m a ตต black phoenix เฉดสีดำด้านในราคาเปิดตัวแนะนำขายเพียง5,7,500บาทให้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษช่วงเปิดตัว,วเฉพาะจองผ่านช่องทางออนไลน์ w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  e b บ gpxthailand.com gpx